สวัสดีจ้า มามาแล้วสาวขาภูมาแล้ว มาเอาแนวไปไว้มาเอาในไปวาน มาเอาแนวขี่คานไปไว้ถ้าเฮ็ดแนวค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มาจ้ะ นี่พามาเก็บผักหวานเนาะค่ะเนาะอยู่ต้นของนี่นี่แหละค่ะ ต้นเดียวนะนี่ เดี๋ยวนี้สิพาไปเก็บค่ะ หลังจากออกไปตะลงตลาดบ่ได้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บผักริมรั้วนี่แหละกินค่ะ ปลูกเองกินเองทำเองนักเลงพอเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กำลังงามๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่จะเอาไปแกงใส่ไข่มดแดงค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มาไปเก็บกัน ผักริมรั้วของนิชานะคะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ โอ้ หล่น นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะ ที่จริงเพิ่นบ่ให้เด็ดจังซี่นะคะ ถ้าเป็นผักหวานก็คือลีลีเนาะค่ะ แต่ว่านี่เสียดายใบเพิ่น เสียดายอันก้านเพิ่นเนาะค่ะ นี่เลยเอาไว้ นี่ค่ะ อันนี้ต้นเดียวนะคะ ต้นน้อยๆ เอ่อ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่จะเก็บให้ดู สวยๆ ยอดงามๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เหงื่อแตกฮ้อน นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ต้นเดียวเนาะค่ะได้หลายค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าที่เก็บเลยเนาะ เอาไม่ไม่เอาเยอะค่ะเอาไว้เพิ่นไงเนาะค่ะ กินไม่หมดเดี๋ยวนี้สิแกงใส่ ผักหวานค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ยโมแมน แกงใส่ไข่มดแดง ก็ได้เยอะอยู่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ นี่ นี่ค่ะ เอาหมอมาใส่พร้อมพร้อมแกงค่ะ นี่จ้ะ สวยมากสวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะบอดสาร นี่จ้ะ ให้เบิ้งอุ้มอย่านางค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ลายลายอุ้มเฮียง เนี่ยค่ะ นั่นค่ะ อันนั้นอุ้มผักชะอมผักขาค่ะ นี่ค่ะ
หักเลย เอื้อเอา เอื้อ
แม่สนากลัวเลย